อันนี้ก็เป็นธุรกิจพันล้านของเกียวนะคะ นี่เกียวจะพามาดู เกียวก็ได้ขายไร่ให้กับ <laughs> พี่คนนี้นะคะ Good morning
Good morning.
อ่าเออ Good morning เอ
She said, she said.
อจีจ้า
Smile Today.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นธุรกิจพันล้านของเกียวนะคะ นี่เกียวจะพามาดู หลายวันที่ผ่านมานะคะ เกียวก็ได้ให้ลูกน้องของเกียวมาตัดเอ่ออะไรนะพี่เด <laughs> ตัดต้นมันนะคะ เพราะมันถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ วันนี้จะพามาดูทั่วๆอาณาเขตอาณาจักรพี่เดมาเลย
แกวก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 
อ่ะเดี๋ยวเกียวก็จะเข้าไปในไร่ของเกียวเลยนะคะโรยอะทำไมอะ
อันนี้ไร่เกียวเหรอ
ทำไมอะ
จริงเหรอนี่ทำไมคุณรวยจังอ่ะขอตังค์หนึ่งร้อยสี่
คือแบบ
ขอตังค์ร้อยหนึ่งได้ปะ
มีมี
ขอหน่อยนะ
มีแต่ไม่อยากโชว์อะ
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาททุกคน ขอตังค์เกียวหน่อยสิหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทได้ปะอ๋อ
เอ๊ะ <laughs> ตากล้องตาก่อนเลย
โอ้ทุกคน เยอะจริงๆอ่ะ โอ้โห
ไปไปไป
ไป
เราเห็นเด็กชายผู้นั้นนั่งอู้งานอยู่ตรงนั้นนะเราจะไป
ไปจ้ะไปสอน ไม่ เข้าแบบนี้ไม่ได้นี่เราเป็นผู้หญิงเราต้องเข้าดีๆสิ เออแล้วแต่ว่า เออ อยู่ว่าที่ไหนเนี่ยเนาะ ได้ยัยก็อ่าเรียบร้อยเนี่ยคนขายาวอ่ะขึ้นง่ายแบบเนี้ยขาสั้นอ่ะต้องขึ้นแบบนั้นใช่ปะ
มาเดี๋ยวไปดูลูกน้องกันเลยนะคะ อยู่ที่นั่นเยอะแยะเลย
อย่าขยับ
เอา
ไม่งั้นแกตายแกอย่าขยับบอกแล้วไงอยู่นิ่งๆ อย่าขยับ
ไปเดี๋ยวเกียวจะไปสัมภาษณ์
คุณอ่ะคุณชอบเล่นอะไรไปเรื่อย
เกียวจะไปสัมภาษณ์ลูกน้องเกียวละ
อืมไป สมมุติว่าเราเป็นคนป่าเราต้องไปทำ
พี่เดพี่เด พี่เด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เด
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่นี่เฮ้ยเหยียบ
เออไป อย่านะ
เจ๊เจ๊อย่าก็ เหนื่อยอ่ะ
ไปไปไป พี่ไปเดี๋ยวต้องใช่ไหมใช่ไหม โอ้พี่เดชพอแล้วป้าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ เอ่อคนงานของเกียวแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะพี่พี่เดชมาทางนี้
ตอนเด็กๆนะคะเราก็มักจะโดนตีแบบนี้นะเละเละเละเก แล้วก็เละเดีย
<laughs> มาแล้วมา มาแล้ว
เละเดีย
พี่เดชไปก่อนละ
เนี่ยแบบนี้เลยตอนเด็กๆอ่ะทุกคนอู้เกี่ยวนี่พาไปทางอะไรอ่ะดูสิ
เฮ้ยน้อง มาอู้งานได้ยังไงเนี่ยพี่จ้างมาเสียตังค์นะเนี่ย
นี่คือการปล้นอย่าขยับไม่งั้นแกตายไหนปล้นอันนี้ขอปล้นอันนี้ไหนตังมีไหม ไม่มีตังไม่มี
ตาย ตาย
อ๋องั้นขอปล้นโทรศัพท์นะโอ้ไม่ให้อีก
ไม่
สรุปเราต้องไป
ไม่เป็นไรพี่
โอ๊ย
นี่นี่นี่เอาสาระแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บมันแล้วนะคะเดี๋ยวเกียวจะไปสัมภาษณ์เจ้าของไร่นะคะเจ้าของแบบเกียวขายต่อแล้วนะเกียวขายต่อตั้งแต่ที่เกียวถ่ายคลิปนั้นเสร็จเดี๋ยววันนี้เกียวจะมาสัมภาษณ์นะคะว่าเขา เขาปลูกยังไงบ้างเขาแบบอะไรยังไงบ้างนะคะแล้ววันนี้เขาตัดแล้วเขาตัดยังไงเดี๋ยวเกียวจะมา
เกลไม่เนี่ยเป็นไมโครโฟน
ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆไป
ไมโครโฟน
เอออ่ะเดี๋ยวเกียวก็จะพาไป ฮะสัมภาษณ์เจ้าของกันนะคะว่าปลูกยังไงขึ้นยังไงแล้วก็ถอนยังไงอะไรยังไงปลูกกี่ปีนั่นแหละนะคะทุกคนไปเอาโอเคนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเราได้มาถึงที่เจ้าของไร่จริงๆแล้วนะคะเย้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 เราจะต้องไปสัมภาษณ์แล้วตอนนี้คือแบบไม่อยากจะโม้นะทุกคนนี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นเจ้าของไร่ตัวจริงนะคะใช่ไหมคะอ่าอันนี้ตัดมากี่วันแล้วคะ
บอสบอส
สองวันครับ
ปลูกปลูกได้กี่ปีคะนี่
เรียกเลยค่ะเรียกเลยค่ะ
แปดเดือน
แปดเดือนตั้งแต่เกียวเปิดคลิปเปิดไร่เกียวก็ได้เออเสร็จคลิปนั้นนะคะเกียวก็ได้ขายไร่ให้กับ
เออ
<laughs> พี่คนนี้นะคะประมาณเท่าไหร่นะตอนนั้นจะไม่ได้ขายให้ประมาณเท่าไหร่นะ เอ่อประมาณเท่าไหร่นะพี่เด
เอ่อ
พันล้าน
เอ่อร้อยล้านไม่ใช่เหรอไร่เนี่ยแล้วเกียวกินกำไรเท่าไหร่คะ
ร้อยล้านเหรอร้อยล้านเหรอ กำไรได้แค่เก้าล้าน
อ๋อแสดงว่าหนึ่งร้อยล้านเก้า
ใช่ใช่ใช่อันนี้ตัดมาได้กี่วันแล้วนะคะ
สองวันครับ
สองวัน เว้ <laughs> สองวันแล้วนะคะนี่ก็ไร่ใหญ่มากเลยนะเก้าไร่ใช่ไหมคะเก้าไร่นะ
พรุ่งนี้เสร็จ
พรุ่งนี้เสร็จแล้วก็วันต่อไปก็ต้องมาถอน
ข้างหลัง
อันนี้นี่หาวิธีฆ่าเกียวอยู่ <laughs> เดี๋ยวขอลองตัดหน่อยนะคะนี่นะคะเกียวจะมาสอนวิธีตัด
อ๋อเด้อเอ๊ะ
เว้ย
เขาเจ๋เนี่ย
คือแบบ
มา
<laughs> ไม่มีกระดูกนะคะเดี๋ยวจะไปตัดตรงนู้นนะคะตรงนี้นี่มันมีหญ้า
เจ้าก่อนนี้ให้ไป
หนุ่มๆเรียกให้ไปตัดใกล้ๆจะได้อุ่นใจนะคะนี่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 
เอาอะไรได้ได้รถอะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ้
เย้
พี่เดย์แล้วนี่ไกลๆสิกี่กาจังนี่นะได้หนึ่งโบแล้วพี่เดย์ลองไหม
หนึ่งแท่ง
หนึ่งเทที่ไหนหนึ่งโบสองโบแล้วเกียวจะเอาให้ได้สิบโบ
อามาบุด
เอ๊ะกำลังกำลัง
แต่มาแล้วบุดพุทธควาเจีย
เอ๊ะกำลังกำลัง ต้องแบบกรอที่มันเล็กๆนะอันใหญ่ๆนี่ต้องออกกำลังเยอะสี่อันแล้วพี่เดย์
เออ
พี่เดย์ได้กี่อันแล้ว
ดูเนี่ยมืออาชีพมืออาชีพเมื่อก่อนอ่ะเคยทำอยู่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะนะ
ไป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 ดูพี่เดย์ลองไปดูพี่เดย์
นี่นะวิธีการตัดที่ถูกต้องนะเนี่ยต้องรอบเดียวคือขาดเลยถ้าไม่ขาดนี่แสดงว่าไม่ใช่ตัวจริง นี่เห็นไหมแล้วก็ แล้วก็ต้องตัดหัวแบบนี้นี่อ่าแล้วก็วางไว้ไม่เหมือนเกียวเลยเกียวทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ไม่ได้ดั่งใจยังไง
นี่เห็นไหม
ทุกคนเราจีบหนุ่มๆดีกว่าพี่เดย์ไม่ต้องชมกันละมีแฟนยังอ่ะ
ได้เหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
你们叫来，
เออเขาชื่อจอละแอะ
ชื่อจระแอะเหรอ
叫来鸡鸡。
เนี่ย
แอะแอะได้ไหมอ่ะ
แอะนั่นเนี่ย
Not 啊
แอะนั่นเนี่ย
เดี๋ยวจะจะ เล่นนางไง
yes yes
เย้
ให้มุกก่อนละแต่เสียที่ว่าให้แต่ละวัตลัน
เราแต่ละอยู่ที่เรามันได้ป่ะ
ทุกคนเนี่ยเมื่อกี้เกียวอยู่ไกลๆนะคะอาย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 โยโยโยโชโยเออพอมาใกล้ๆเอ๊ะ
เออ ใช่ เดี๋ยว
เอ๊ะ ที่นี่เราไปทักทายหนุ่มที่ใส่
เราเลยบ้าดูดา
เออเอาคอเดอร์
หมวกกัน มาช่วยตัด
ชื่อตัดเหรอ
เฮ้ยขอโทษ ไหนลินอยจี
ไปแกล้งเขาทำไม
เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ
ติด
ฮะ
มาได้เป็นแต่ละผู้
ชื่ออะไรอ่ะอ๋อ
โอ้
พี่เดี๋ยวฟ้าไฟเขียว
โอ้ เหรอไหนโอ้หน้าเหมือนกันมากเลยอ่ะฮะ
ยิ้มหน่อย
ยิ้ม
มาไปดูใกล้ๆทุกคน
ไปไป
มีมีไล่ยิ้มเหมือนเกียว
นี่
นี่นี่
มีการยิ้มแล้วก็ทำตาหวานหวานใส่ด้วยอ่ะเอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
ยเขิน
เอ๊ะ อันนี้หักเลยดีกว่าไหมไม่ต้องเอามีดแล้ว
ได้ไหมล่ะ
เอาจ้าจ้าจ้า เว้ยตาควาเขิน
เอ้ยเอ้ยชุดเลยชุดเลยอืมลุงใส่ผ้าถุงสีชมพูนี่ได้ยินว่าเขาพูดได้หลายภาษานะลุงคนนั้นอ่ะต้องไปลองคุยได้แหละไปทุกคนเดี๋ยวให้พี่เดชจัดการนะคนนั้นอ่ะไป
เนี่ยก่อนไปต้องทำตาหวานนะต้องทำตาหวานปิ๊งปิ๊งใส่กันอ่ะ
ไปส่ง
เกียวจะไปพูดภาษาอะไร
พี่เดชไป
ได้สิ
ไปจ้าจ้า
เฮ้อบ้านเดมือ
เอาสุลจาสุลใจ
โอ้ยส่งลาเซ
ออนโซลาไซ
อ่าไม่
ก็กาเดก็กาเด
ฉันไม่ทราบพี่พี่ละ
啊没为哩
อ่าเว้ยมามุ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 ยนู่นน่ะ
เว้ย หมามุ้ยละ
มามุย
มามุยมามุย มียังกับเปล่าเท่านี้
เออไปแล้วไปเถอะนะกะนี่จะบอกเลยนะกะ ใช่ไหมคะพี่เดย์เกี่ยวให้พี่เดย์ไปสัมภาษณ์
พี่หนุ่มน้อยชื่ออะไรหรอ เหนื่อยไหม
กลาบอกเฟโบลา
เรา
เดมือ
เออ คุณคุณพี่มาจากประเทศอะไรคะ
Kena tes dia.
อ๋อสปโรสปิรัสก็ได้
Burman teacher.
โอ
อ๋อ้
Thank you.
ยา
Yes. Very good.
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งแล้วสองนิ้วโป้งเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยพี่เดจับดิ
อ่าเล่ลอยเล่ลอยเล่ลอยดู
เอ่อ I speed sport and cross cry ฮะ ฮะ
မသိဘူးလေ
ไม่ทราบพี่ละไม่ทราบก็บุสิละ
အာ ပြီးပြီ ဘော ပြီးပြီဘောလေညီမ လေး
เออ so hand points clay เออ yeah
Yes, very good. Thank you.
I I know I know Myanmar I know speak Myanmar you you speak
လက်ခိုင် ပွတ်တဲ့ကလဝတဲ့ဘဘရပါ လေ
เออบัตเตกรอจะเตกรอใช่ไหม
เตกรอสิเตกรอ
လက်ခိုင်
โอ้สิเป
ว้า
โอ้สิเปเยอะ
วโอ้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 อะไรนะที่เขาอะไรนะขึ้น
က ပထိုင်
แต่เปิดเถอะ
အဲကပထ မတော့
อ๋อ ลุงเขาบอกว่า
ကပကီ လာ ဘောထွဲ ရလေလေ
หม้อหม้อขึ้นอ๋อ you เออ and okay yeah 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 thank you thank you
အငီ โอเค
thank you very much hey yes
โอเคโอเค โอเค
ตะปุ๊บปุ๊บตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย
ให้ถึงให้ถึงสิให้ถึงเอาเลย
สาธุ
ဟာဝါ ဒီဝါဒီ
นี่ เอาวันดีอ๋อยา good good morning นี่ยังไงนะ good morning good morning
Good morning.
อ่าเอ้ย good morning เอ้ย teacher
She said, she said.
It's forty and it's not be the boom Thailand.
อ่ะเดี๋ยว เราจะมาเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงผลิแล้วนะคะ
ไปแต่เรามาแต่เดี๋ยวแล้วก็เลย
นี่เดี๋ยวเกียวจะมาถามเจ้าของนะคะว่ายังไงอะไรต่อ มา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  พี่คะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือมาทำงานกี่คนคะ
แปดคนครับ
แปดคนจ้างคนละเท่าไหร่คะ
วันละสองร้อย
สองพันโอ้ตา โอ้แล้วก็สองร้อยนี่คือให้อาหาร
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงโอ
เด้อ้ นี่ถือไม้ให้ค่ะเดี๋ยวคอยสัมภาระเออ
โอเคโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ต้องตัดอีกกี่วันนะ
พรุ่งนี้เสร็จ
พรุ่งนี้เสร็จอ๋อพรุ่งนี้เสร็จ
อีกวันหนึ่งก็จะมัดต้นมัน
จะมัดต้นมันแล้วก็เอาไปขาย
แล้วก็เก็บ
อ่ะ
เอาไปเก็บ
ใช่ไหมคะ
อืม
เอาไปเก็บก่อน
ไว้ ในที่ลม
อ๋อแล้วก็อันนี้ต้นมันนี่ขายได้ต้นเท่าไหร่คะ
ต้นละบาท
ต้นละบาทโอ้แสดงว่าเกียวคิดคำนวณไว้นะได้หลายบาทบาท
ไปจุ๊บทำไมล่ะเนี่ยก็ถือถือให้ดีๆแล้วนะ
นั่นแหละนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละเกียวก็ได้มาอันนี้แหละ
เดี๋ยวมาดูขุดอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ตอนเขาขุดนี่เขาต้องขุดยังไงนะ
มันจะมีไม้งัดงัดขึ้น
อ๋อไม้งัดขึ้นอ่ะเดี๋ยวงั้นถ้าเขาถอนแล้วเดี๋ยวเกียวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ดูเขาตัดก่อนนะคะเอาโอเคนะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็ ก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆไม่น่ามาคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
เยอะ เออ ไลค์
กด
subscribe
แล้วก็กด
แชร์กดติดตาม
แล้วก็ มีอีกมีหนึ่งอันที่เป็นอะไรนะกดอะไร
กดกระดิ่ง
กริ๊ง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 ทำมือด้วยกริ๊งกริ๊ง กริ๊งกริ๊งให้ชอบ Smile Today ด้วยนะคะทุกคนก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไป